Bass in your face.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องธอร์ออโต้ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับส้มโอกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองรถสวยคัดเกรดนะคะ ตอนนี้ที่ธอร์ออโต้ของเรามีรถให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวนะคะ มีเข้าเป็นจำนวนมากเลยนะคะ มีเติมสต็อกนะคะ ทุกสัปดาห์เลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่กับรถราคาดีบอกเลยว่าลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้นะคะใกล้เข้าหน้าฝนแล้วลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสวยมือสองรถคัดเกรด A นะคะ รับประกันโครงสร้างแท้เดิมนะคะ รถสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถติดต่อส้มโอนะคะ หรือจะเป็นช่องทางแอดมินของช่องทางธอร์ออโต้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่กับรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถรุ่นยอดนิยมบอกเลยว่าในตลาดค่อนข้างที่จะหายากนะคะสำหรับตัว Honda Freed นะคะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ สีขาวเดิมนะคะ รถสวยนะคะ ปี สองพันสิบสอง สำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่รีบโทรติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อให้พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Freed หนึ่งจุดห้า นะคะ เอส อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่นะคะ ตอนนี้มีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นรถขนาด เจ็ด ที่นั่งนะคะ รุ่นยอดนิยมนะคะ แล้วก็ที่ตลาดนะคะ ต้องการหาเป็นจำนวนมากเลย ราคาดีไม่ตกด้วยนะคะสำหรับรถแบรนด์ Honda สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง ไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขาย สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าถ้ากรณีจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบโทรติดต่อเข้ามาเลย เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของรถกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง แต่รายละเอียดรถค่อนข้างสวยเลย มาดูในส่วนของตัวไฟก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นชุดโคมไฟเดิมของเขานะคะ เป็นเอกลักษณ์เลย ในชุดโคมนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในตัวชุดโคมไฟจะเป็นไฟมัลตินะคะ มีไฟหลอดไส้ไฟหรี่นะคะ อยู่ในชุดโคมเป็นที่เรียบร้อย สีดำของชุดโคมนะคะ ให้ดูตัดกับตัวรถสีขาวเป็นเอกลักษณ์ของตัว Freed เลยนั่นเองนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ ตัดด้วยโครเมียมสามเส้นนะคะ โฉมเจนนี้นะคะ จะเป็นโฉมเจนสองของตัว Freed นั่นเองนะคะ ถือว่าสวยเลยนะคะสำหรับตัวโฉมนี้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดรถนะคะ เก็บรายละเอียดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถบ้านนั่นเอง มาดูในส่วนของตัวนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านนี้กันบ้าง ในส่วนของตัวล้อนะคะ รุ่นรองท็อปคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ แม็ก two-tone ของเดิม Honda เลยสำหรับนะคะตัวยางนะคะ ก็จะเป็นตัวยางปีใหม่นะคะ เป็นยางปี สอ องพันสิบเก้า แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กเองนะคะ จะเป็นแม็กขอบ สิบห้า แม็กเดิมตัวรถนะคะ แต่ว่าตัวยางเนี่ยปกตินะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบเราก็จะมีการเช็คคุณภาพนะคะ เพื่อให้กับตัวรถเองนะคะ มีความปลอดภัยนะคะ ถ้ากรณียางเสื่อมสภาพนะคะ ตรงนี้เราดูแลให้สำหรับตัวบอดี้ซุ้มล้อนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยห่างของตัวแก้มข้างนะคะ รอยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างประตูนะคะ หรือว่าจะเป็นรอยซีลนะคะ ต่างๆนะคะกิ๊บยึดนะคะ โช้คภายในนะคะ เดิมๆเลยไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มสำหรับนะคะ ตัวรถบ้านเองนะคะ หลักๆ เราก็จะเน้นทั้งในส่วนของตัวภายในช่วงล่างซุ้มล้อนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวรถเองนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ก็เป็นปกติเลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเองติดคิ้วเรียบร้อยนะคะ ได้ในส่วนของตัวฟิล์มรอบคันเลยสำหรับนะคะ ตัวกระจกเองนะคะ กระจกประตูนะคะ รอบด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าข้างซ้ายขวาหลังนะคะ แท้เดิม Honda เลย ในส่วนของตัวนะคะ แผ่นเพจนะคะ ของรถนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ด้านนี้เลย แผ่นเพจนะคะ ในส่วนของตัวเลขตัวถังนะคะ ชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยเลย แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะคะ แต่ละจุดของประตูไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับ อันนี้ให้ดูภายในเบื้องต้นก่อนนะคะ พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลย คอนโซลหน้าใหญ่ ๆ นะคะ ภายในสีดำตัดกับด้านนอกสีขาวของตัวรถนั่นเอง สำหรับนะคะของรุ่น Honda Freed เองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของประตูนะคะ ข้างสองฝั่งนะคะ แบบไฟฟ้านะคะ เวลาเราเปิดนะคะ ก็สามารถดึงนะคะจาก มือจับนะคะ แล้วก็ประตูจะเป็นแบบออโต้ข้างแบบนี้เลยสำหรับนะคะแผ่นสครับเพจนะคะที่พื้นนะคะ ร่องรอยตามการใช้งานปกติเลย แต่ว่าตรงนี้เราก็ทำการเช็ดให้ ภายในเบาะเดิมนะคะ เป็นรถขนาด เจ็ด ที่นั่งนะคะ ด้านหลังนะคะเบาะพับขึ้นได้นะคะ สามารถเพิ่มในส่วนของตัวพื้นที่โดยสารได้ หรือเราจะเอาห้อยขึ้นด้านข้าง เพื่อเป็นในส่วนของตัวพื้นที่เก็บสัมภาระได้เช่นกัน เดี๋ยวส้มโอพาไปดูด้านหลังก่อนสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นตัวรถนะคะกลุ่ม City Car ฝาถังน้ำมันนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือเลย ตัวรถ City Car เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะสำหรับตัว Honda Freed นะคะ ใช้ในตัวเมืองประหยัดน้ำมันนะคะ อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด โลลิตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเองนะคะ ก็เป็นขนาดกระทัดรัดนะคะ ถ้าลูกค้านะคะเน้นนะคะ ขับใช้ในตัวเมืองนะคะ ก็คล่องแคล่วนะคะ ไม่ถือว่าเกะกะนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัว Honda Freed เองก็เป็นตัวรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ขนาดย่อมเยานะคะ แล้วก็เป็นรถครอบครัวรุ่นยอดนิยมด้วยนะคะ บอกเลยว่าหายากมากๆสำหรับคันนี้นะคะ จะติดในส่วนของตัวกล้องนะคะ ถอยให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ซ้ายขวา สอง จุดนั่นเอง ถือว่าสวยเลยนะคะสำหรับตัวบอดี้ข้างหลังเก็บรายละเอียดมาแล้วนะคะ คิ้วข้างหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ สปอยเลอร์ข้างบนนะคะ เดิมๆแท้โรงงาน ตัวไฟนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็นแบบเหมือนปีกผีเสื้อสองข้างนั่นเอง สำหรับนะคะพื้นที่ภายในนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าลูกค้าเน้นนะคะ เดินทางไกลนะคะ เอารถนะคะไปใช้นะคะ ออกต่างจังหวัด เน้นออกทริปออกเที่ยวนะคะ พื้นที่กว้างๆแบบนี้เก็บสัมภาระได้จุกๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ พับเก็บได้นะคะ ถ้าลูกค้าเน้นนะคะ เอาไปตั้งแคมป์นะคะ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆ แต่หลักๆที่ส้มโอจะให้ดูนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวน็อตนะคะ ในส่วนของน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยไขเลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกลมสวยตลอดแนวนะคะ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีเข้าท้ายแน่นอน ตัวโช้คการใช้งานนะคะ ปกติเลยนะคะ ไม่มีเสียงนะคะ แล้วก็ตัวภายในนะคะ ก็ได้มีการเก็บทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของตัวการปรับสภาพเนี่ยเราจะปรับสภาพมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนส่งมอบเราก็จะมีการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวส้มโอเอาตัวเบาะให้ลงดูหนึ่งฝั่งนะคะ ว่าถ้ามีพื้นที่ในส่วนของตัวพื้นที่นั่งนะคะ จะประมาณไหนอ่าแบบนี้นั่นเองนะคะ ถ้ากรณีนะคะเรานะคะ เอาเบาะลงหนึ่งฝั่งนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งประมาณนี้นะคะ พื้นที่นะคะก็จะสามารถนั่งได้นะคะ ยังมีในส่วนของตัวพื้นที่นะคะนั่งนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวด้านตรงเท้านะคะสำหรับด้านหลังเนี่ยถ้าแนะนำนะคะส้มโอแนะนำว่าควรที่จะเป็นเด็กเล็กนั่งนะคะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยตัวเบาะข้างหลังนะคะ จะสามารถปรับเอนได้นะคะ สุดประมาณนี้นะคะ ปรับเอนได้อีก แล้วก็ถ้าปกตินะคะ เราเน้นนะคะ โดยสารการปรับเอนนะคะ ก็จะสามารถปรับได้ประมาณนี้เลย แต่ถ้าพื้นที่ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ แต่ความสูงของตัว Honda Freed บอกเลยว่าเอาใจนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าสามารถชนะเลิศนะคะสำหรับตัวพื้นที่เพดานได้เลยนะคะ จะสูงแค่ไหนนะคะ Honda Freed เอาอยู่เพราะว่าพื้นที่นะคะของตัวรถเนี่ยเน้นในส่วนของตัวความสูงนะคะ เดี๋ยวส้มโอเข้าไปนั่งข้างในให้ดูว่าความสูงจะระดับประมาณไหนนะคะ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ ฝั่งนู้นก็ออโต้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบออโต้นั่นเอง สำหรับพื้นที่นั่งนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นั่งประมาณนี้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ สามารถปรับขึ้นหน้าขึ้นหลังได้อีกนั่นเองนะคะ ถ้าด้านหลังไม่มีพื้นที่ในส่วนของตัวขาด้านหน้านะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ปรับเอนได้ด้วย สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะปรับได้สุดประมาณนี้เลย ก็เป็นพื้นที่นั่งที่สบายนะคะ มีที่พนักแขนนะคะ ตรงกลางให้หนึ่งจุดด้วยสองข้างแบบนี้เลยสำหรับนะคะ ตัวพื้นที่นั่ง Honda Freed เนี่ยเอาใจนะคะสำหรับรถแนวครอบครัวขนาดเล็กเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็เป็นรถนะคะที่พื้นที่กว้างนะคะ เน้นนั่งสะดวกสบายนะคะ คล้ายๆกับในส่วนของตัวรถนะคะ ขนาดย่อยนะคะ ที่เป็นพวกเอาผ่านนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเวลไฟขนาดย่อยนั่นเองก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับตัวราคาและในส่วนของตัวดีไซน์ของตัวแบรนด์รถด้วย ในส่วนของตัวภายในเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเดิมเลยนะคะ บอกเลยว่าเดิมนะคะ ทั้งคันนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมของ Honda ถ้ากรณีนะคะอย่างปกติพวกร่องรอยนะคะ เราก็จะมีการทำสปา แต่ถ้าปกตินะคะ มีจุดไหนขาดนะคะ อันนี้เราก็จะทำการหุ้มให้ใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเพดานนะคะ อาจจะมีร่องรอยนะคะ เพราะว่ารถมือสองนะคะ เพดานพรมมีรอยเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าทางธอร์ออโต้ของเรานะคะ เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องด้านหน้ากันบ้างนะคะ ฝั่งคนขับเลย มาต่อกันที่ในส่วนของฝั่งด้านคนขับกันบ้างนะคะ ในส่วนของพื้นที่นั่งนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ นั่งสบายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวที่พนักแขนนะคะ ให้หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ตัวรถเองนะคะ เป็นตัวรุ่นรองท็อปนะคะ ฟังก์ชันของเขาด้านในกระจกนะคะ พับปรับไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวปุ่ม control นะคะ ประตูด้านหลังนั่นเองนะคะ การเปิดปิด แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ เลขไมล์ณปัจจุบันเดี๋ยวส้มโอทำการสตาร์ทให้ดูตัวกุญแจของรถนะคะ จะมีแบบเป็นตัว smart keyless กับเป็นตัวกุญแจไขนะคะ แต่ว่าปกติเนี่ยเวลาเราไขก็คือใช้เป็นแบบตัวไขปกติเลย ปัจจุบันนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถปี สองพันสิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น standard ของเลขไมล์นะคะ รถประมาณปี สองพันสิบสอง คือปกติเลย ถือว่าไมล์ค่อนข้างน้อยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มองหา Honda Freed และเป็นรถปี สองพันสิบสอง ไมล์น้อยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าห้ามพลาดคันนี้ ในส่วนของตัวนะคะ เกียร์ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแบบแอร์ออโต้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวรองท็อปเนี่ยจะได้เป็นแอร์ออโต้เครื่องเล่นยังเป็นแบบ ซี ดี นะคะ เป็นเครื่องเล่นวิทยุอยู่นะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะสามารถเชื่อมในส่วนของตัวนะคะ ยู เอส บี ได้ แล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ รถนะคะที่บอกก็คือด้านหลังนะคะ จะมีกล้องถอยนะคะ เวลาเรานะคะ ถอยนะคะ เข้าเกียร์ R ปุ๊บนะคะ จอตรงนี้นะคะ จะเห็นด้านหลังเดี๋ยวส้มโมทำการสตาร์ทและให้ดูเลยอ่าแบบนี้นั่นเองนะคะ จะเป็นตัวกล้องนะคะที่ติดกับในส่วนของตัวกระจกมองหลังนะคะ แล้วก็บันทึกหน้านะคะ บันทึกหลังนะคะ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยอ่าเดี๋ยวส้มโมทำเข้าเกียร์ R ให้ดู แบบนี้นั่นเองนะคะ จะเห็นในส่วนของตัวนะคะ จอนะคะก็คือเป็นแบบกล้องถอยนะคะ บวกกับจะมีเซ็นเซอร์ให้ถึง สอง จุดเลย ถือว่าตัวรถคันนี้นะคะ ติดนะคะ ในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ มาให้ครบแล้วนะคะ ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกนะคะ ก็จะเป็นตัวเบรกเท้านะคะ ให้ดูก่อนเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ มองว่าเบรกอยู่ไหนนะคะ ไม่ใช่เบรกมือนะคะสำหรับตัวรุ่นนะคะ Honda Freed นะคะ หรือว่าเป็นตัว Honda crv นะคะ ส่วนใหญ่ Honda เขาจะทำเป็นตัวเบรกที่เท้านั่นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สงสัยนะคะเบรกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้าเลยสำหรับนะคะตัวเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนเลย เน้นนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องเนี่ยเราเน้นเป็นตัวเครื่องยนต์แท้เดิมนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ i-VTEC เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้าสี่ สูบนะคะ ของตัว Honda เลย สำหรับนะคะอย่างที่บอกอัตราการกินน้ำมันของตัวรถ city car เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด โลลิตรนะคะ การกินน้ำมันเนี่ยถือว่าประหยัดนะคะ ใกล้เคียงกับตัวกลุ่มรถนะคะอีโคคาร์เลย เพราะว่ารถ city car นะคะทำมาเพื่อใช้ในตัวเมืองเลยนะคะ แล้วก็ใช้ออกต่างจังหวัดก็นะคะมีความสมรรถภาพหรือว่ามีในส่วนของความเสถียรของตัวรถแต่หลักๆที่ส้มโอจะให้ดูก็คือเป็นในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องนะคะ ว่ารถปี สิบสอง นะคะ ห้องเครื่องใหม่กริบสวยขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องที่ธอร์ออโต้เท่านั้นในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะน็อตยึดนะคะ หรือว่าเม็ดอาร์คของตัวฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ เดิมๆเลยของโรงงาน ในส่วนของตัวไฟเองนะคะ ตัวน็อตยึดนะคะ เดิมๆคานข้างไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวกิ๊บยึดหน้านะคะ ไม่มีหลุดหายเลย สภาพห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มถือว่าเป็นรถปี สองพันสิบสอง ที่ห้องเครื่องสวยนะคะ ห้องเครื่องปรับสภาพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลักๆไม่แค่เน้นการดูแลนะคะ ของธอร์ออโต้เราเนี่ยจะเน้นทั้งในส่วนของตัวการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ อย่างเช่นน้ำมันเครื่อง หรือนะคะจะเป็นในส่วนของตัวการดูแลนะคะ พวกน้ำยาต่างๆนะคะ น้ำยาแอร์น้ำยาหม้อน้ำตรงนี้เราดูแลให้นะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบเราจะมีการเช็คนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ ใช้งานได้อย่างปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งจะเป็นตัวรถนะคะ เก๋งนะคะ เป็นรถนะคะ รุ่นยอดนิยมของ Honda เลย จะเป็นตัวรถนะคะ ขนาดเจ็ดที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถ Honda Freed หนึ่งจุดห้า เอส อี นะคะ รุ่นรองท็อปปี สองพันสิบสอง ไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลราคาตั้งขาย สี่แสนสามหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะสำหรับลูกค้าสนใจการจัดไฟแนนซ์เครดิตดีนะคะ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ สามารถรับรถได้ภายในวันเลยสำหรับนะคะลูกค้านะคะ อาชีพที่ออกนะคะ บอกเลยว่าตรวจสอบได้นะคะ อาชีพชัดเจนเอกสารชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับทางธอร์ออโต้ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็พามาดูรถสวยเข้าใหม่นะคะ สีขาวเดิมแบรนด์หลักแบรนด์แข็งแบรนด์ Honda นะคะ เอาใจสาวกรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกนะคะ หลายคันเลยลูกค้ารีบโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของช่องธอร์ออโต้ของเราด้วยนะคะ วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
In your face.